มาครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกล่องนี้กันว่าเป็นพระอะไรนะครับมาถึงร้านหลายวันแล้วผมไม่ได้มีเวลาเข้าไปดูกล่องนี้มาจากอุตรดิตถ์ครับเป็นแบบนี้เขาห่อมาโอ้เหมือนจะมาพร้อมกับกล่องนะครับตรงนี้โอเคทุกคนรู้แล้วว่าเป็นพระอะไรนะฮะเป็นพระผงนะครับเป็นพระผงสี่ร้อยชีวิตรุ่นสองนะครับรุ่นนี้สี่ร้อยชีวิตเนี่ยจะสร้างอยู่ด้วยกันสองรุ่นนะครับรุ่นแรกเนี่ยจะสร้างไว้ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหกต่อมาอีกปีหนึ่งเนี่ยปีสองห้าสามเจ็ดเนี่ยก็สร้างรุ่นสองขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆอันนี้จะเป็นพระผงสี่ร้อยชีวิตรุ่นสองนะครับรุ่นสองหลังจะเป็นแบบนี้เป็นยันนี่ถ้าเป็นรุ่นแรกอะครับข้างหลังจะเป็นหลังเจดีย์สังเกตง่ายครับเดี๋ยวเอาไปแบ่งปันในไลฟ์สด